หัวข้อถัดไปเป็นเรื่องเทคนิคการควบคุมแสงสว่างนะครับ มันก็จะมีมาตรการเขาเรียกอะไรมาตรการพื้นฐานที่เราจะใช้ในการ ประหยัด พลังงานในระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะครับ ก็ง่ายๆคืออะไรอ่ะจริงๆที่ไม่ได้เขียนก็คือไม่ใช้ก็ปิดอ่ะอันนั้นอันหนึ่งนะครับถัดมาเริ่มจะเอาอุปกรณ์มาช่วยนะครับ อุปกรณ์มาช่วยนี่คืออะไรเอ่ย เอา dimmer มาใช้ dimmer นี่มันมีทั้งแบบ ตอน คือจริงๆมันควรจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ มันจะมี dimmer ทั้งเป็นแบบ step หรือว่าเป็นแบบ continuous อย่างนี้เข้าใจไหม dimmer เป็น step ก็อาจจะแบบมันอาจจะมีลดระดับความสว่างได้3 step 5 step อะไรแบบนี้แต่ถ้าเป็น continuous หรือเป็นแบบต่อเนื่องก็คือเป็น dim แบบที่เราเคยเป็นเห็นสวิตช์อ่ะอันนั้นคุณแบบเท่าไหร่ก็ได้ไงแล้วแต่มือคุณปรับนึกออกไหม ก็ได้2แบบนะครับทีนี้คุมแบบไหนอ่ะก็มีรูปให้ดู <coughs> ถ้าลดแบบลดตลอดเลยนะก็จะเป็นเหมือนรูปซ้ายมือใช่ไหม เช่นแบบเนี้ย อันนี้เปรียบเทียบให้ฟังนะอย่างเช่นแบบ สมมุติมันเป็นโคมแบบ3หลอดต่อโคมอะไรอย่างเงี้ย เราพบว่าถ้าเราดึงหลอดออกหลอดหนึ่งความสว่างยังเพียงพอที่จะใช้งานอยู่ฉันก็ดึงออกในหลอดหนึ่ง อย่างเงี้ยก็จะเกิดปรากฏการณ์แบบรูปซ้ายมือใช่ไหมคือ ประหยัดคือลดแล้วก็ลดตลอดเลยใช่ไหม นึกออกไหมในขณะที่รูปขวามือคืออะไร ลดเป็นบางช่วงใช่ป่ะ เช่นช่วงอย่างช่วงเช้านี่เป็นไงอ่ะ คนอาจจะยังมาไม่เต็มออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับก็อาจจะเปิดไฟแค่ครึ่งเดียวอะไรเงี้ย หรือว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ พักเที่ยงอะไรเงี้ยออกไปกินข้าวอะไรเงี้ยก็อาจจะปิดไฟใช่ไหม ตรงนี้อ่ะ บางคนกลับบ้านแล้วบางคนยังงานไม่เสร็จยังกลับไม่ได้ก็ยังเปิดไฟอยู่อะไรแบบนี้นะครับ โอเคไหมอันนี้ก็คือประหยัดได้เห็นไหม อันนี้ล่ะ ชดเชยจากช่วงที่ติดตั้งหลอดใหม่ อันนี้จะอธิบายเรื่อง100นึงเหลือ70อะที่ว่ามันเสื่อมสภาพตามเวลา ลองคิดตามไปเรื่อยๆนะ ประการแรกลองดูแกนนอนก่อน เห็นไหมแกนนอนเป็นเวลาใช่ไหมครับ36เดือนนี่คืออะไร3ปี เราพูดเรื่อง3ปีมายัง สมมุติถ้าเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์ อายุการใช้งาน 10,000 ชั่วโมงเปิดวันละ8ชั่วโมงนะคือ3ปีที่เราเห็นนี่แหละ โอเคไหม คือเคสทั่วไปก็เราก็อาจจะยึดห้องเรียนสำนักงานอะไรแบบนี้ใช้งานวันละ8ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับก็3ปีใช่ไหมหลอดไฟมีอายุ3ปี เวลาเราเลือกหลอดไฟมาติดตั้งตอนแรกเลยที่เราอาจจะใช้ สมการ lumen method มาช่วยในการเลือกในการคำนวณจำนวนโคมที่เราต้องติดตั้งอ่ะ ลองนึกภาพตามนี้นะ สมมุติ ผมเลือกใช้เลข100นะสมมุติผมใช้เลข100มันจะได้ง่ายๆนะ สมมุติ เรามีความ เข้มข้นในการเลือก ความสว่างในการใช้งาน โดยเงื่อนไขจะบอกว่า ไม่ว่ามันจะเสื่อมสภาพแค่ไหนเนี่ยความสว่างขั้นต่ำที่เราต้องมีคือ100ลักซ์สมมุตินะ แปลว่าอะไร แปลว่าณจุดนี้ครับ เราก็ยังต้องได้100ลักซ์นะ โอเคไหมตอนที่มันเสื่อมเหลือ 70% น่ะมันยังคงต้องได้100ลักซ์อยู่นะ แปลว่าเราต้องถอยหลังกลับไปตอนติดตั้งใช่ไหม ว่าเราต้องติดตั้งตรงนี้ไม่ใช่100ลักซ์ละเราต้องติดตั้งให้มากกว่านั้นนะ เท่าไหร่ครับ เอา100ตั้งหารด้วย 0.7 ป่ะ ถูกไหมเทียบบัญญัติไตรยางศ์เป็นไหมครับ เทียบบัญญัติไตรยางศ์เป็นไหม ถ้า 70% เท่ากับ100ลักซ์ แล้ว 100% จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ก็เอา100ตั้งหารด้วย 70แล้วคูณ100ใช่ไหม ได้เท่าไหร่ครับ100หาร .7 นี่ได้เท่าไหร่7 1 7 7 4 28ใช่ป่ะ ถูกป่ะ แปลว่าคุณต้องติดตั้งประมาณ150ลักซ์ใช่ไหมตอนต้นน่ะ ถูกป่ะ แล้วพอมันเสื่อมเหลือ 70% มันก็ยังสว่าง100ลักซ์เหมือนอย่างที่เรากำหนดเงื่อนไขเอาไว้ใช่ไหม อย่างนี้ get ป่ะวะ get ป่ะครับ แล้วข้อดีข้อเสียคืออะไร ถ้าเรากำหนดเงื่อนไขเข้มแบบนี้แปลว่าอะไร เราต้องเปลืองหลอดไฟตอนใช้งานใช่ไหมล่ะเปลืองหลอดไฟที่ติดตั้งต้องติดตั้งจำนวนเยอะ เปลืองค่าไฟใช่ไหมเพราะก็หลอดไฟมันเยอะอ่ะมันช่วงระหว่าง3ปีที่ผ่านไปมันก็กินไฟก็เท่ากับนี่แหละไอ้140ลักซ์นี่แหละ จำนวนหลอดเยอะๆนี่แหละ นึกออกไหม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้มีเงื่อนไขเข้มขนาดนั้นอ่ะ สิ่งที่เขาจะทำกันเขาอาจจะทำกันแบบนี้ครับ เขาอาจจะทำกันแบบนี้เขาอาจจะเลือกตรงนี้ เป็น design condition ช่วงกึ่งกลางอะตรงที่มันผ่านไปปีครึ่งอะ สมมุติเราอยากได้ความสว่าง100ลักซ์ใช่ไหม เราก็อาจจะบอกว่าเอางั้นฉันเอาตรงกลางนี่แหละเป็น100ลักซ์ ฉันใช้ตรงนี้100ลักซ์ อย่างนี้แปลว่าตอนที่เราติดตั้งตรงนี้เราต้องติดตั้งเท่าไหร่ ตรงนี้สมมุติมันเสื่อมสมมุติมันเสื่อมเป็น linear นะสมมติเสื่อมเป็น linear แปลว่าตอนมาถึงตรงนี้มันเสื่อมมาเท่าไหร่ละ เสื่อมมา 15% แล้วนะ ถูกป่ะ แล้วพอมาตรงนี้มันจะเสื่อม 15% เหมือนกันใช่ไหมก็เสื่อมมาอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งใช่ไหม อีตอน100อ่ะ เหลือสุดท้ายเนี่ยเสื่อมไป 15% ตรงนี้มันจะเหลือ85ลักใช่ไหม แล้วตอนที่ถอยกลับมาตรงนี้ล่ะมันต้องเป็นเท่าไหร่ อันนี้ผมคิดในใจไม่ได้แล้วนะ100หาร .85 ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ครับ กดให้หน่อยดิ100หาร .85 ได้เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ อ่ะ เอา ตีกลมๆเนาะ117ลักซ์อะไรอย่างเงี้ย แปลว่าอะไรถ้าเราเลือกเงื่อนไขแบบครึ่งๆกลางๆแบบนี้แปลว่าอะไร อีตอนติดตั้งแรกๆอ่ะจะสว่างหน่อยนะ กลางๆของอายุใช้งานก็กำลังพอดีพอดีช่วงท้ายๆก่อนที่มันจะเสื่อมนี่จะแบบมันจะมืดนิดนึงนะ โอเคไหมเพราะฉะนั้นไอการออกแบบที่ว่าชดเชยเรื่องความเสื่อมอันนี้ก็แล้วแต่ดีไซเนอร์แล้วแต่คนออกแบบว่า พี่จะกำหนดเงื่อนไขยังไงอ่ะ พี่จะให้ตอนจบสว่างตามเงื่อนไขขั้นต่ำที่มาตรฐานแนะนำหรือพี่จะเลือกกลางๆตรงนี้ นึกออกไหมหรือว่าถ้าจะเลือกตรงนี้เลยก็แปลว่าติดตั้ง100อีตอนจบอายุมันนี่ต้องคุณยอมได้นะว่า70ลักแค่นั้นเองนะอะไรเงี้ย นึกออกไหม พอเข้าใจ concept นะ ถัดไปใช้อะไร เซนเซอร์ motion sensor ก็มี2แบบ แบบหนึ่งคือจับการเคลื่อนไหวอีกแบบหนึ่งจับ รังสีอินฟราเรด โอเคไหมจับการเคลื่อนไหวนี่คือไงครับคุณนั่งทำงานในออฟฟิศใช่ไหมคุณเดินเข้าห้องมาไฟเปิดคุณนั่งทำงานไป สักพักไฟจะปิด เพราะเราเคลื่อนไหวไม่มากพอใช่ไหมเซ็นเซอร์มองไม่เห็น โอเคไหมถ้าเป็นแบบนั่งเฉยๆทำงานแบบในออฟฟิศอะไรแบบนี้ก็ควรจะใช้อินฟราเรดใช่ไหมเพราะมันจับคลื่นความร้อนที่เราแผ่ออกไปใช่ป่ะ เมื่อไหร่ที่เรายังไม่ตายมันก็จับความร้อนจากร่างกายเราได้ใช่ไหมมันก็ไฟก็ยังติดอยู่ใช่ไหม อย่างนี้นึกออกไหมยกเว้นคุณเสียชีวิตแล้วความร้อนไม่ออกก็มันก็จะดับ โอเคไหม แล้ว motion sensor ควรจะไปจับที่ไหนที่แบบจับการเคลื่อนไหวเนี่ย อาจจะเป็นทางเดินไหม ใช่ไหมพอเราเดินตามทางเดินไปเนี่ยมืดๆเนี่ยมันก็จะติดไฟตึ๊บตึ๊บตึ๊บเหมือนหนังสยองขวัญนะติดตามเราไปแล้วก็ดับไล่หลังเรามาอะไรเงี้ย นึกออกไหมไอ้อย่างนี้โอเคใช่ไหมดู make sense ใช่ป่ะ ก็ลองนึกดูว่ามันจะใช้ยังไง มันประหยัดแน่ๆเพราะอะไรก็ไม่ใช้มันก็ปิดให้เราไงคราวนี้เราไม่ได้ปิดด้วยมือเราเองด้วยมันก็ปิดอัตโนมัติอะไรเงี้ยมันไม่เราไม่ลืมแน่ๆโอเคไหมครับ มันก็จะแหว่งๆอย่างนี้ได้อะตามจำนวนคนอะไรแบบนี้นะครับส่วนอันนี้คืออะไรเอ่ย เอาแสงอาทิตย์มาใช้ ตรงเนี้ย ตรงไหนที่เอาแสงธรรมชาติมาชดเชยได้เราก็ปิดไฟฟ้าแสงสว่างลงได้ใช่ไหมล่ะ ตรงนี้ก็มีลูกเล่นอีกเยอะแยะเลยนะ คือคุณจะทำมือก็ได้คือแบบก็ดูเอาอะสว่างพอไหมอะสว่างพอคุณก็เดินไปปิดสวิตช์อะไรเงี้ยถ้ามันมืดลงก็เดินไปเปิดสวิตช์ใหม่นี่คือระบบมือระบบ manual ระบบอัตโนมัติได้ไหม อัตโนมัตินี่คุณเลือกได้สามขั้นเลยนะ ขั้นแรกคือแบบ on off สมมุติสว่างพอแล้ว สั่งปิดเลย จาก100หรือ0เลย พอสว่างไม่พอก็สั่งเปิดเลย 100% อันนี้คือแบบหนึ่ง อีกแบบนึงคือแบบ step แบบหรี่ก็อีกแบบหนึ่ง แบบ step อันนี้เป็นขั้นใช่ป่ะ แล้วอีกแบบนึงคือแบบหรี่ก็คือแบบต่อเนื่องเลยคือแบบ ยิบย่อยได้เลยอะ นึกออกไหมเป็น continuous ได้เลย get ป่าวะคือพอนึกภาพออกใช่ไหมคือ step เป็นขั้นก็ได้หรือว่าใช้หรี่เร่งหรี่แบบต่อเนื่องอ่ะแบบ dimmer ต่อเนื่องก็ได้ เรื่องแบบนี้ก็อีกทีหนึ่งก็คือเนี่ยอาจารย์วิชุดาทำอยู่คือโปรเจกต์ประมาณนี้ ทำได้ นะ พอไหวไหม รูปนี้คือรูปรวมมิตร โอเคไหมเคยไปกินน้ำแข็งใสร้านซิมเซ้งอีป่ะ รู้จักร้านน้ำแข็งใสดังๆไหมเนี่ย เฮ้ยจริงป่ะไม่คุณไม่รู้จักน้ำแข็งใสซิมเซ้งอีเหรอ มีสาขาตามห้างอะไรในกรุงเทพเยอะแยะเลย ว่า ทุกวันนี้ยังขายอยู่เลยยังมีแฟรนไชส์เยอะแยะอยู่เลย กำลังจะบอกว่ารวมมิตรมันก็เหมือนกับคุณคือปกติเวลาคุณไปสั่งน้ำแข็งใสคุณก็ชี้เอาใช่ไหมเอา2อย่าง3อย่างแต่ถ้าคุณขี้เกียจคิดคุณก็ สั่งรวมมิตรได้เขามีรวมมิตรอยู่2แบบ ก็ช่างมันไม่รู้จักก็ ไม่โม้ละ ก็เนี่ยครับถ้ารวมมิตรก็มันก็จะโคตรประหยัดใช่ไหมล่ะถ้าเราหลายๆแบบมารวมกันเงี้ย โอเคไหม ก็ อันนี้ส่วนท้ายๆละก็เดี๋ยวสรุปความคิดนิดนึงก็จะมีอันนี้เราพูดไปแล้วใช่ไหม light loss เกิดจากอะไรบ้างใช่ป่ะ มีเรื่องอันนี้เสื่อมลงตามสภาพหลอดไฟอ่ะมันก็อันนี้กู้กลับไม่ได้ แต่ถ้าสกปรกพื้นผิวสกปรกอันนี้กู้กลับได้อะไรเงี้ยนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็คล้ายๆเมื่อกี้ใช่ป่ะ ที่ว่า อะไรนะเมื่อเวลาผ่านไป ไอตัวความสว่างก็จะลดลงตามเวลาที่ใช้งานอะไรเงี้ยตามความเสื่อมมัน นะครับ เห็น หลายเส้นใช่ไหม เห็นหลายเส้นไหมแล้วเขาแบ่งตามอะไรเนี่ย มันจะดู สกปรกมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคุณเห็นอย่างเงี้ยใช่ไหม คือที่ไหนที่มันสกปรกหรือว่าอยู่ในที่ที่แบบ ร้อนมากชื้นมากอะ โอกาสเสื่อมมันก็จะมากกว่าพื้นที่ ข้างบนบนใช่ป่ะ ถูกไหมข้างบนบนมันสะอาดกว่า ในสำนักงานก็เนี่ยครับเย็นสบายหลอดไฟก็เสื่อมช้าหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเป็นอยู่ในโรงเหล็กโรงอะไรนี่ร้อนชื้นอะไรเงี้ยนะครับก็อันนี้ก็เสื่อมเร็วหน่อย ส่วนกราฟขวามือกราฟสุดท้ายละอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ประมาณว่า ถ้ามองไปทางขวาเรื่อยๆก็คือถ้าเราทำมาตรการเสริมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยไอการเสื่อมสภาพมันก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงใช่ไหม นึกออกไหม เราทำอะไรได้มั่งเนี่ย ทำความสะอาดทำอะไรได้อีกเปลี่ยน ชดเชยแรงดัน อันนี้คืออะไรวะ อันนี้อาจจะเอาวงจรมาแก้ไอ้ตรงที่ว่าแบบไฟแกว่งไปแกว่งมาไฟตกอะไรแบบเนี้ย อะไรเงี้ยอันนี้คือแก้เรื่อง ความสกปรก แล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดก็กลับมาเอี่ยมอ่องเหมือนเดิมเหมือนตอนติดตั้งใหม่อะไรเงี้ย โอเคไหม พอเห็นภาพไหม ง่ายไหม ระบบแสงสว่างนี่ค่อนข้างตรงไปตรงมา ลองสรุปไอเดียสักชั่วโมง2ชั่วโมงนี้สมมติเอ้ยไม่ใช่ชั่วโมง2นาที2นาที ถ้าคุณอยากจะประหยัดไฟในระบบไฟฟ้าแสงสว่างคุณจะประหยัดด้วยแนวคิดอะไรได้บ้าง หนึ่งคือใช้แสงธรรมชาติเลยใช่ไหม เลือกใช้ถ้าพูดรวมๆก็คือเลือกใช้อุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง ที่สุดเท่าที่เราจะเลือกได้ใช่ไหม คือยังงานบางอย่างเราอาจจะยังต้องการหลอดไส้อยู่ใช่ไหมเช่นเนี่ยเครื่องโปรเจคเตอร์อย่างเงี้ยยังไงก็ยังต้องเป็นหลอดไส้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าหนีไปใช้ LED ได้เมื่อไหร่ก็พยายามหนีไปใช้เพราะมันประหยัดสุดอะไรเงี้ยอ่ะอันแรกคือเรื่องแสงธรรมชาติอันที่สองคือการเลือกใช้อุปกรณ์ ดีสุดได้เมื่อไหร่ก็พยายามใช้ บัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์ใช้ได้ใช้แต่ถ้าไฟแกว่งมากเช่นอยู่บ้านนอกอะไรเงี้ยก็ควรจะลดมาใช้บัลลาสต์แกนเหล็กอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆก็ใช้ low loss ballast แทนบัลลาสต์แกนเหล็กธรรมดาอะไรเงี้ย มี concept เรื่องอะไรอีก เรื่องการดีไซน์นะ ถูกไหมเรื่องการออกแบบถ้าคุณออกแบบประเภท general lighting บวก task lighting ได้ ก็พยายามใช้อันนั้นเพราะว่ามันจะใช้ไฟน้อยสุด และอีก concept หนึ่งจะเป็นเรื่อง ระบบควบคุม เรียกรวมๆก็คือระบบควบคุม ใช้ dimmer ได้ไหมใช้ motion sensor ได้ไหม นึกออกไหมครับใช้ infrared sensor ได้ไหมอะไรแบบนี้ โอเคไหม พอได้ concept นะ มีคำถามอะไรไหม ไม่มีก็เท่านี้นะแล้วเดี๋ยวค่อยต่อคราวหน้า